สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กับคุณแม่อีกเช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่น chapter ที่ 6 แล้วนะคะ ตอนนี้เราได้อยู่โรงพยาบาลแล้วเนาะ ก็ถือว่าดีมากเลย ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยเด้อ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ในคลิปนี้ให้คุณแม่เยอะๆเลยนะคะ จะได้วีนหมูหรือเปล่าวันนี้ นะ โอเค ไม่ใช่น้องพี <coughs> แม่ตัดเป็นคลิปๆลูก1 EP ก็คือหนึ่ง เรื่องนะคะ1คลิปนะคะ แม่ก็จะตัดคลิปแบบนี้ โอเค ต่อเลย พยาบาลอ๋อคุณตื่นแล้วเหรอ ฟังนะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยเลย ไม่มีอะไรปลอดภัยเลย นี่เรานานแค่ไหนกว่าเราจะได้ออก โอ้โห แล้วแม่นั่งรถวีลแชร์ เข้ากับโรงพยาบาลมากเลยนะคะ เราต้องรีบปฏิบัติการแล้วเหอะปะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ย กุญแจทองอยู่นี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะโรงพยาบาลน่ะ เราต้องหาคีย์การ์ดมาปลดล็อกนะลูก แล้วตอนเปิดประตูให้หมดเลย ตอนนี้เราต้องเปิดประตูให้หมดเลยแล้วใครเจอ นี่ค้อนอยู่นี่นะ ค้อนอยู่นี่ เออ ใครเจอที่กุญแจเหลืองบอกแม่ด้วยเด้อ กุญแจม่วง โอ้ย ชั้นบนปะเนี่ย ประเด็นคือกุญแจเหลืองไว้ไหนวะเนี่ย เราไม่มีสะพานนะคะเราต้องเอาสะพานมาต่อก่อน ฮะ มันโดดข้ามไม่ได้นะน้องบอส ไอ้ค้อนนี่ไงค้อนอยู่ข้างล่างอ่ะ ค้อนมันอยู่ตรงที่เรามามันอยู่ไกลเลย เอามีคนครับอ้ายคุณหมอหมี หมี อุ้ยตายหมดโอ้โหอีกแล้วว่ะ รีตัวมาช่วยแม่เดี๋ยวนี้เลย อุ้ย แล้วแม่จะทันไหมเนี่ยเด็กๆพากันตายห่าหมดใช่ครับ แม่อัดคลิปอยู่ มันหนักอยู่ในนี้ดิ โอ๊ยตายตายตาย แม่เบื่อจังเลยเนี่ย เห็นไหมจอมันไม่สามารถกดได้มันต้องซูมเข้าไปแล้วมันเดินยากอะดูดิ โอ้ตายแล้ว มันมีหมีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย ไม่มีหมูใช่ไหม ข้างบนอยู่ข้างบนหมดเลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ห้องเดียวกับคุณหมอเลย แล้วคีย์การ์ดสีฟ้าอยู่ไหนเนี่ย แล้วปิดประตูทำไมเนี่ย แม่ละหงุดหงิด โอ้ย login เข้ามาช่วยแม่ใหม่เลย เร็วๆ ทำไมเวลาเล่นด่านยากๆแล้วชอบให้แม่เล่นอยู่คนเดียววะ ทีมงานเจ๊งทุกคนเลยอ่ะ แจกหมดทุกคนเลย ดูดิแล้วแม่จะสู้ยังไงอ่ะลูก ฮัลโหล เข้ามาเลยไม่ต้องไปรอจอยเข้ามาใหม่เลยเร็วๆ ขนาดมีหมีตัวเดียวนะเนี่ย ยังไม่รอดเลยเนี่ย อุ้ยหรือว่าเราต้องเข้าไปในห้องนั้น ให้เขาสตัน ต้องการแครอทแล้วฉันไม่มีแครอทอะแก ฉันไม่มีแครอทแกก็อยู่กับมันสองคนไปก่อนละกัน อะไรวะเนี่ย เร็วๆรีบ login แล้วเข้ามาเลย แม่เล่นไม่ได้ และแกดูสิ แล้วแม่จะทำยังไงทีเนี้ย รีบ login แล้วเข้ามาเลย กุญแจสีม่วง อุ้ยอีหมีมึงดักอะไรวะเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ไม่มีใครช่วยแม่เลยว่ะ สีม่วงอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ยกุญแจ อ้าวอีนั่นมันไปแล้ว แต่ว่าสีม่วงอะอยู่ไหน คีย์การ์ดสีฟ้าเหรอ กุญแจสีเขียวอยู่นี่ คีย์การ์ดสีเขียว ไม่มีใครช่วยแม่ได้เลยอะเด็กๆอะ ตายเลย รอบแรกทีไร แย่ตลอด ห้องสีฟ้าอยู่นี่นี่ อ้าว คีย์ฟ้า keyword ฟ้า โอเค เดี๋ยวเดินหาก่อน นี่ไง keyword สีฟ้าอันนี้ โอ้ยมันเดินเร็วว่ะ สีฟ้าเอาไม้ไม่มีด้วย คือแม่โดนหมีไล่ล่าตลอดเวลาเลยตอนเนี้ย น้ำหวานมาช่วยแม่ด่วนเลยเร็วๆ เอากุญแจสีม่วงไปใส่ก่อนลูก สีม่วงมันยังไม่ได้ไขเลย โอ้ย ไม่น่ารอดแล้วล่ะ น้ำยาสีฟ้าไปไหนวะ ก็คือ เด็กๆคืออ่อนแอหมดเลยแม่เหลือแม่คนเดียวอีกแล้วว่ะ น้ำยาไหนใส่ไหนแล้วไงต่อ โอ้ย สีชมพู โอ้ยตายแล้ว มันยากอะ quest มันเยอะ อ้าว แล้วสีชมพูไปใส่อะไรอะ อ๋อสีชมพูไปใส่อะไรวะ โอ้ยอีหมี แม่เก๋มากครับโอเคโอ้ยแล้วแม่โอ้ยตายแล้ว ใครวะเนี่ยออกไปลูกมันจะตายแล้ว สรุปก็คือเข้ามาขีดกันทั้งนั้นนะคะไม่ได้เข้ามาช่วยแม่นะเข้ามาขีด เอามันไม่ไล่ไม่แล้วโอเค ไปหาก่อน ไม่ขีดเท่ากับขีดอีกแล้วแหละ โอ้ย ทำยังไงวะเนี่ย เหมือนมันมีเรดาร์แล้วเนาะอีหมีบ้าเนี่ยมันมีเรดาร์ เดี๋ยวแม่ลองเดิน search ไปก่อนนะคะว่ามันจะต้องทำไงบ้างเนาะ แต่ภารกิจมันเยอะอ่ะดิ แล้วสีชมพูเราจะไปใส่อะไร โอ้ยแก แล้วไม้แม่ก็ไม่เห็นเลยนะไม้อ่ะ เนี่ยกุญแจสีม่วงอยู่เนี่ย กุญแจสีม่วงอยู่ข้างบน ประเด็นคือแม่ต้องวางของก่อนแล้วแม่ต้องไปเอากุญแจสี มันต้องว่า ช่วยด้วย มีทางเดียวหรือเปล่าที่แม่ต้องตายเนี่ย แล้วถ้าเด็กแม่ตายแล้วเด็กๆจะช่วยแม่ได้ไหมเนี่ย น้องแจกตลอดเลยทุกตาเลยแม่บ่นทุกตาเลย อุ้ยค้อนอยู่นี่ คือห้องมันเยอะอ่ะมันสับเยอะแล้วแม่แบบ นี่ไงแครอทอยู่ในตู้นั้น โอ้ยวีลแชร์แม่เลสซิ่งมากตัวนี้ เดี๋ยวนะแม่หาของก่อน ดูไปเรื่อยๆก่อนเอ๊ะมันต้องเอาไปใส่กับอะไรวะ ไอหลอดเนี่ยมันต้องใส่อะไรอ๋อนั่นไง โอ้ยหลอดไฟ มันจะควักมีดตกตาแม่แล้วลูกช่วยด้วย เนี่ยแล้วมันกดไม่ได้เนี่ยมันซิงเนี่ยตรงเนี้ย เบื่อจอมาก นะ อีหมี่มันมาแล้ว ลงไปชั้นล่างยังไงวะเนี่ย ดูดิว่ามันจะมีอะไรอีก แล้วอีน่ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะอีตู้ม่วงน่ะแม่จำไม่ได้แล้ว กระต่ายเธอช่วยฉันหน่อยสิอย่าหิวอย่างเดียว มันเต็มแล้วลูกน้องแซก โอ้ย โอ้ยกว่าจะจบได้นะคะ เข้ามาช่วยแม่นะลูกอย่าเข้ามาแจกหนูต้องตาไวนิดนึงนะเพราะมันเดินเร็วนะคะ โอเค เลือกแทนแม่ไปก่อนนะคะ เมื่อกี้แม่ไปฉี่ น้องแซกแม่บอกว่ามันเต็มแล้วลูกมันเข้าไม่ได้แล้วค่ะ You are finally ฟังนะ เธอที่นี่ไม่ปลอดภัย และที่นี่อะไรก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้น หาทางออกเถอะ รีบปฏิบัติการเลยนะคะเด็กๆ โรงพยาบาลเนี้ยห้องมันเยอะ ดังนั้นน้องจะต้องรีบเลยนะคะ อย่าปล่อยเวลาเล่นนะลูก รีบหาเลย รีบหาห้องก่อน คือแม่เดินหมดแล้ว เออนี่ไงไม้นี่ไง เปิดประตูดิแม่จะเอาไม้ไปใส่ข้างบน ห้องนี้ประตูสีม่วงนะลูก อย่าแจกนะคะ เดี๋ยวแม่เพิ่มเสียงแป๊บนึง ด่วนเลย ไอ้คีย์การ์ดสีส้มอยู่นี่ คีย์การ์ดสีส้มอยู่นี่ โอ้ยตายห่าซะแล้ว น้องพอสระวัง พอสระวัง ออกไป แล้วคีย์การ์ดสีส้มก็ไม่เอาไปใส่ด้วยนะใครน่ะ เรียงลำดับก่อนนะลูก ตอนนี้ต้องเอาคีย์การ์ดสีส้มไปใส่ก่อนนะคะ เปิดประตูชั้นบนได้หรือยัง มันขึ้นไปไม่ได้นะลูก มันต้องไปเปิดประตูชั้นบนก่อนแม่มีไม้อยู่ เออ เกมแหลกก็คือสู่ขิตนะคะ แค่นั้นเอง อ่อนแอก็แพ้ไปก่อนนะลูกนะ เอาคีย์การ์ดไปใส่ที่ไปเปิดประตูที่แม่ขึ้นไปขันไม่ได้ เออ นี่แหละต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว ระวัง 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 เปิดประตูได้ไหมแม่ แม่จะเอาไม้ไปใส่ลูก ทางเร็วๆนะ เราต้องผสมน้ำยานะคะ ไอ้พวกค้อนกับประแจไม่ต้องยุ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเดินตามเอง ทางนี้ไปไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงประตูทางออกอยู่นี่ ประตูทางออกอยู่นี่ต้องใช้ค้อน เดี๋ยวแม่ไปเอาค้อนเอง แม่ลนลูกแม่ลนแม่ลนนะครับ เพราะว่า โอ้นี่ไง อุ้ยทำไมมันบอกอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องหากุญแจขาวด้วยนะลูก ตอนนี้ประตูข้างบนอ่ะ โอเคแล้ว แต่ว่า อ๋อ โอเค มีคนใช้ skill เหรอ แม่ไม่เคยใช้ skill เลยนะ ขาดกุญแจขาวอย่างเดียว ผสมยาอย่างเดียวนะตอนเนี้ย ตอนนี้น้องๆต้องช่วยกันผสมยาแล้วนะลูก ยาชมพู คีย์การ์ดสีเขียว ตายแล้ว3คนนะลูก คีย์การ์ดสีม่วง สวัสดีครับ กุญแจสีเหลืองก็ยังไม่ได้ไขเลย เดี๋ยวนะแม่ดูก่อนที่ข้างบนมันมีอะไรบ้างให้เรา ประตูมันอยู่ข้างบนนะคะ ประตูทางออกอะนะ คุณจะขาดน้ำยาสีชมพูลูก ไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้วล่ะ ใครไขประตูอ่ะ อ้าวกุญแจสีขาวอะไปดิไปดิจบแล้ว จบแล้วไป ไปเหอะเด็กๆขึ้นมาข้างบนให้หมด ขึ้นมาข้างบนให้หมดได้แล้วไปแล้ว อุ้ยเราต้องไปขึ้นฮอเหรอเนี่ย พวกเราออกมาจากที่นี่แล้ว รีบไปกันเถอะ พวกเราต้องการหาทางอื่นที่จะไปจากที่นี่ ฉันเดาเลยนะว่า พวกเราคิดถูกต้องแล้วล่ะไปเถอะ บันนี่ เธอไม่มากับฉันเหรอ ใช่ ฉันจะไป อย่าบอกนะว่าบันนี่ก็ติดเชื้อเหมือนกัน I have to do this for all good Mr. P อ้าวเหรอ โอเค นะคะ ก็อลวนนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ไป EP ที่ 7ใช่ไหม EP ที่ 7นะคะ ไปกันเถอะค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ